บอกมันชวนไปเลยแอปไปเลยรีเบิร์ทีวีอ่ะ
คบไม่ได้ย้อน
เหี้ยจริงเลยเรื่องแบบเรื่องไม่ใช่เรื่องแม่งแบบเรื่องแบบแต่งมาก็มาโทษไอ้ยอนไอ้ยอน
มาปั้นแบบปั้นน้ำเป็นตัว
แสดงว่ามึงจะรับด้วยนะกูสามไม่เอามึงนะ
เอาอีกเรื่องไหมอ่ะเอาอีกไหม
ไอ้หลังไอ้หลังไอ้หลังเออไอ้หลังเออไอ้หลังเออโดนจัดเลยโดนนกซุน
มึงอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ทำไมจุกเอามาให้มันแอปมาเลยมาตบเด็กแป๊บนึงมา ดับฝันมันหน่อยได้มา ชวนมา บอกมันชวนมา มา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  ดับฝันมันหน่อยแล้วกันมา
Sound resumed.
มาชวนมามามาชวนมาชวนมาชวนมา
เออ รับเพื่อนหรือยังครับลุงรับเพื่อนหรือยัง
อ่ะถ้าถ้าถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงแพ้ ถ้ามึงแพ้มึงซื้อโอบามายังกูนะ
ตัวเท่าไหร่
ตัวละ อ่าเจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าคือเท่าไหร่วะเจ็ดหมื่นเหรอ
เจ็ดแสนอะ
โอ้เจ็ดแสน
เออเจ็ดแสนถูกไม่แพงมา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 
เลยเฮีย ไม่เอาหรอกเจ็ดแสนละตั้งแต่สองแสนยังพอไปได้เกมละแสนสองแสน เจ็ดแสนเยอะนะลุงโคตรแพงอ่ะ
อ่ะมาดิมาดิชวนมาชวนมาเร็วเร็วเร็ว
อ่าโอเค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 
กระตบไปให้ฝันสลายเลยเร็ว
แมนยูมันก็ โหดกว่าอยู่แล้วใครๆเขาก็รู้กันอ่ะ อ่ามาครับมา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  ที่ยังไงวะไปทำพวกเยอรมันพวกทีมแบบกะโหลกอ่ะ มาผมเองนะ เนี่ย เจอโรนลโดโคคาโคล่าผมแค่นั้นแหละ โอ้ผมไม่มีโค้ชนะครับคนดูแต่ว่าฝีมือเราเหนือกว่าใช่ไหม คนอย่างกูก็ยากนะไม่ได้ง่ายนะเว้ย เอาไปก่อนเลยเม็ดนึงอะบอกให้
ละเมออะไรอะ
นี่อะ ละเมอไหมล่ะ
ละเมออะไรอะ
หวาดระแวงแล้วนั่นน่ะ
ตรงนั้น เบรเม่
เจอโอนาน่าผมหน่อยแค่นั้นเอง
รอยส์
โอนาน่านี่ตัวแบกด้วย
ชไวสไตเกอร์
พี่ดินการลูกพ่อ เช็ค เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้อะไรวะ
โคสตา ทำประตูได้อย่างสวยงาม
เหี้ย
เป็นโชคดีของกองหน้าที่มีตัวจ่ายบอลได้คมกริบแบบนี้
กูโดนละหนึ่งศูนย์กูไอ้แม่งบุกมาอย่างนี้แล้วกูเบื่อว่ะคุณดู
เป็นประตูที่เกิดจากทีมเวิร์กที่ต่อบอลกันได้ไหลลื่นแม่นยำจริงๆนะครับ
ไอ้เหี้ย
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
พวกเล่นส่งอยู่งั้นน่ะ ตรงนี้นั่นแหละพวกไม่มีแบบฝีมือไม่มีสเต็ปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรับดิเออ
ผู้รักษาประตูจะออกบอลแล้วครับ
ปล่อยมันมาอย่างเดียวเลยไปไหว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 คนดูไหว ดูแรกแม่ง ทำละวันว่ะ
ลินการ์ด
คริสเตียโนโรนัลโดสู่โอ้โหมึงส่งให้โรนัลโดสิ
รอยส์ โกเรสกา
อะไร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 แค่นั้นแหละอะไร โรนัลโด มาดอกแรกกูก็โดนเลย
รอยส์
ยิงได้เฉียบขาดโอ้โหโดนเสา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยง่ายจังวะไอ้สัตว์ทรงกูจะโดนนะเนี่ย ไม่มีหรอกเจ็ดศูนย์นะคนดูเต็มที่หนึ่งเว้ยกูกับลุงอะเต็มที่คือหนึ่งศูนย์
ฟานเดอร์เบก
ไม่ทางยิงกูได้ลูกที่สองหรอกยากอะฝืดอะ
ลินการ์
มีแต่กูเนี่ย
คริสเตียโนโรนัลโด
นิคาซูเล่แย่งลูกกลับมาได้ครับ
โอ้ไอ้เชี่ยตัวเชี่ยอะไรวะโคตรอ้วนเลยสัตว์
ส่งไปมา
หมูนุ่มจัดอะ
ฟานเดอร์เบก
หมูนุ่มจัดอะ
มาคาราชิ
อะไรอะเลดชี่เหี้ยอะไรอะ
<laughs> อะไรวะลัชชี่มึงโง่จังเฮ้ยมาวันเดอร์เบกตัวสำรองตลอดชีวิต
ลินการ์ด
ส่งมาให้คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโด โรนัลโดมาซานโชซานโชเล่นเล่นเล่นเปิดมาเ
มีโอกาสเปิดบอล
อะไรอะ
ฮ้ย
ลูกนี้เซฟได้
มึงทำอะไรวะ โอ้กูว่าแล้วทำไมเขาไม่ให้มึงจอดรถไม่ให้มึงเล่นด้วยเนี่ย อีเวน
แม็กโทมิเน่
โชมาวันเดอร์เบกส่งมาลินการ์ด
ฟานเดอร์เบก
ไปที่มาคาราชี และชีเปิด
โยนบอลมา นี่จะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
เฮ้ย กูกลัวควายมาเตะหรือเปล่าว่ามันเปิดไม่ให้พ่อมันอย่างนั้นมันจะยิงเหรอ
ตัวซื้อมาเท่า
เบรเม่
เนี่ยอะไรอ่ะ
ไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยอะถามจริง
โกเรสกา
และแรดฟอร์ดตัวละหนึ่งล้านห้าแสน ตัวแพงครับตัวแบบ
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
ตัวโหดตัวเทพผมเอาตัวคอนเทนต์ไง ไม่เล่นตัวแบบทีมแชมป์แบบลุงแต่ทีมแชมป์แต่
แวร์เนอร์
ยัดเข้าไปได้เลย
ว่าลุงก็ยิงผมได้แค่หนึ่งเม็ดอะลุงอายปะ
ได้ครอสแล้ว
ถามตรงไหน ทีมผมนี่มีแต่ตัวคอนเทนต์ไอ้ดินการ์ดอย่างเงี้ยปัจจุบันก็ free agent ไม่ได้เตะบอล
บล็อกได้สุดยอด
ไอ้แรดฟอร์ดเนี่ยก็ตัวแบบอีโก้
ลินการ์ด
ซาโชจะโดนไล่ออกแมนยูเขาจะไม่เอาอีกทะเลาะกับไอ้เทนฮากอีก โอนาน่าอย่างเงี้ยดูผมเล่นแต่ละตัวโอ้
เบรเม่
ไอ้เชี่ยแก่นี่ใครวะ
โกเรสกา
มาดูมึงสืบชื่อมาดิตัวเชี่ยเนี่ย วิ่งชนอยู่นั่นแหละ
รอยส์
ยากว่ะ ยากกว่าลุงยากยาก
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เฮ้ย เฮ้โอนาน่า
ได้โอกาสแล้ว
ไว้ใจได้เสมอ ไปลูกพ่อลิงการ์ดส่งมา เอาแล้วซาโชครับไปแล้วซาโช
เป็นการ
ซาโชไปแล้ว
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โรนัลโดซูเฮ้ย
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ยเหี้ย ฟ้ามึงอะไอ้สัสเหี้ยอะไรวะกูไม่อยากเล่นละไอ้เหี้ยกูอยากกดออกว่ะ อะไรอ่ะมันยิงไม่เข้าได้ไงวะคนดู มึงตอบกูดิ
ต่อบอลได้ดี
เฮ้ยแล้วกูโดนเองไหมเนี่ย
โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย บุกไปอย่างนั้นน่ะยิงไม่เข้าอ่ะ มันเป็นโรนัลโดจริงหรือเปล่าวะ
ฟานเดอร์เบก
มาลัชชี่ ลัชชี่
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้เก็บ
ลัชชี่ อุ้ย
ยิงอะไรอะ
ไว้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงไม่เข้าได้ไงอ่ะโอ้กูรับไม่ได้ว่ะ ควรจะเข้านะเมื่อกี้คือลุงโดนผมนะเมื่อกี้ถ้าตั้งเตะผมมันไม่โง่อ่ะลุงโดนนะ
โดนอะไรก็มันไม่เข้าไงก็มันไม่เข้าไง
บอกไว้ก่อนเลย อ่ะก็มันเข้าประตูมันไม่อยู่แล้วเมื่อกี้คือโล่งๆเลย
เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
ก็มันไม่เข้าไง
เนี่ยเจเจสซี่ลินการ์ดหน่อยคนนี้โหดกว่าเมสซี่โหดกว่าโรนัลโด
อุ้ยเอาดี เอาดีเอาดี
รอยส์
เกือบโดนเด็กเกือบโดนเด็กกลัวเด็ก
มันโดนอะไรอ่ะ
โทนี่โครส
กลัวเด็ก กลัวเด็กกลัวหรือเปล่ากลัวเปล่ากลัวเปล่าเนี่ย
โดนอะไรอ่ะ
กลัวเปล่าครับโหลกลัวหรือเปล่าเนี่ย
ลูกนี้ได้เปิด
กลัวเปล่าครับ หืม หืม ดักได้ทุกทางดักได้ทุกที่และที่มาคาที่ส่งไปให้คริสเตียโนโรนัลโดและเป็นที่เจสซี่ลินการ์ด
แรชฟอร์ด ลินกา
เจสซี่ลินการ์ดเจอแล้วก็ส่งให้ซานโชและซานโชส่งกลับมาและเจสซี่ลินการ์ด
ซานโช
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยมันใครไว้สัตว์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แรเนอร์
อุ้ยเอาเฮ้ย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
พวกเขาบอลผิดจังหวะเดียวจบเลย
โอ้โหยิงลูกนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ทิโมแวร์เนอร์ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
แบบมางงๆอ่ะ
เป็นประตูที่ต้องบอกว่าเร็วแทบจะมองไม่ทันเลยครับ
เออไอ้เหี้ยจบเลย
ก็แทบจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลยนะครับด้วยฝีเท้าความเร็วของเขาแบบนี้บวกกับการยิงที่คมกริบด้วยครับ
จบตั้งแต่ลูกนั้นแหละหมดกำลังใจแล้ว
ออกนำ สองศูนย์
รอยส์
มีตัวเล่นเลยว่ะ
คริสเตียโนโรนัลโด
ไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยตลอดเลยนะไอ้ซูเล่เหี้ยเนี่ยในชีวิตจริงเขาดักตีมันอะ
โกเรสกา แวร์เนอร์
ตอนมันไปปาร์ตี้อะสมควรแล้วไอ้เหี้ย ตัวอ้วนเนี่ยไอ้สัส
ซานโช
เว้ยบังอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวไอ้
เขาได้ลูกฟรีคิก
เหี้ยเนี่ย ดูมันเข้าบอลแบบคนดูมึงเห็นไหมดูดิมันมันได้ฟาวด้วยอะไรอ่ะ เจอแต่อะไรแย่ๆวันเนี้ย
รอยส์ โทนี่โครสคริสเตียโนโรนัลโด
เจสซี่ลินการ์ดใจเย็น
ลินกา
การ์ดใจเย็นส่งออนแล้วเจสซี่ลินการ์ด เจสซี่เจสซี่ลินการ์ดโดนแล้วลินการ์ดอุ้ย
โอ้โหลูกนี้ติดบล็อกของชโลมบัวเต็ง
สัตว์เอ้ยโดนบังตลอดเลยเฮีย เนี่ย มาดิ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
เออโดนแค่สองเมตรไอ้คนดูเต็มที่แค่นั้นแหละ จริงๆจะโดนสองหนึ่งด้วยจริงๆอ่ะถ้าไอ้เฮียนะมันยิงเข้าอ่ะ
เรเม่
ไอ้โรนลโดอ่ะ
โกเรสกา
หน้าประตูอ่ะกูกดยิงแบบ
โครเซ่
ไม่รู้จะยิงไงแล้วอ่ะ
ลูกนี้โอ้โหติดมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรทำอะไรอย่างนั้นน่ะโอนาน่านะเฮ้ย เฮ้ยฟาวจานเป่าดิโอ้
โกเรสกา
ยังจัดอ่ะ ไป มาคาราชีมาคาราชีและชีไปแล้วและชีส่งมาให้กับบานเดอร์เบกและเจสซี่ดินกาดส่งไป
เบรเม่
โอ้โหอะไรวะไปไม่ถึงวะคนดู แมนยูไนเต็ดเรามันจะไปแพ้ได้ไงวะ
โคเซ่
เฮ้ย เฮ้ย
ได้โอกาสแล้วหยุดได้
ไม่มีอ่ะอย่างเงี้ยโอนาน่าเขาก็รับได้หมดอ่ะ นี่ประตูที่ดีที่สุดของแมนยูในรอบร้อยปีนะ คุณจะมายิงอะไรอย่างนี้มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ บอกไว้ก่อนนี่มัน โอนาน่านะเจสซี่โอ้โห เล่นโคตรแรงอ่ะน่าเบื่อจัด
แรชฟอร์ด
ลัชชี่ลัชชี่ ลัชชี่ลัชชี่ไปลัชชี่แรชฟอร์ดมาคาราชี่มาคาราชี่ อุ้ย
ชโลบัวเต็งแย่งลูกกลับมาได้ครับ
แม่งเอ้ยชอเอาหน่อยลูกชออยู่ลูกชออยู่ไอ้นี่มันมันกากไอ้เนี่ยโดนดิ
แจกใบ
ใบเหลืองหนึ่งใบ
อย่างนี้โดนเหลืองเหรอครับ
โอ้ หัวจริงไปแล้วคนดูมึงดูมันยิงดิมันยิงเข้าให้กูไหมล่ะเอาโดนหัวอีกเอ้ย โอ้แล้วเป็นอะไรของเจสซี่ดินการ์ดโชว์ศักยภาพหน่อยโอ้ พ่อมึงอะซื้อมาตัวเป็นล้านเนี่ย
เบรเม่
เฮ้ยเฮ้ย
โมแวนเนอร์ฝ่ากองหลังเข้าไปแล้วครับส่งไปมา เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุก
โอ้ไอแรดฟอร์ดมึงไปตายไปส่งมันไหนว่าส่งอย่างนั้นอะ ทำไมเขาชอบนักเตะทำให้มันเหมือนชีวิตจริงวะ stat ส่งไม่ถึงสองร้อยยี่สิบอะ ตัวละล้านล้านอะ นี่ไง โรโดเฮ้ยเฮ้ยมันไม่มี first touch โอ้ยอ้วนไงอีกแล้ว รู้แต่ลุงแมวมันออกผมไม่เล่นด้วยนะตาด้าไอ้เชี่ยอ้วนเนี่ยตัวแม่งโคตรต้นตีนเลยไอ้เหี้ยตัวมันอ้วนแล้วมันเล่นแบบอย่างเงี้ย
การขยับผ่านมาไปมาทำให้คู่แข่งแทบหาบอลไม่เจอเลยครับ
อิตาลี โอ้โดนว่ะโดนสองศูนย์ว่ะ เย้แสนแสนเอ็มแล้วดูตาละแสนดิลุง
โอ้เสร็จเอ็มมันกระจอกไปเฮีย
อ้าวมันก็ตาละแสนตาละเยอะๆมันก็
กระจอก เกิน
ตาละเยอะ
อันนี้ฮะ
ดิลุง
อันนี้ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยห้าร้อยห้าล้านห้าล้านล้าน
ไม่ไม่มีอ่ะห้าล้านล้านอะไรไม่มี
ตามใจนะตามใจนะ
อ่ะตานี้เท่าไหร่ตานี้
มึงอยากเท่าไหร่อ่ะ
ตาที่แล้วเท่าไหร่ตาที่แล้วอ่ะ
ตาละสอง
โอ้นี่
อ่าสองแสนเหรอ
ใช่สองแสน
กลางสนาม
อ่าตานี้สัก
เริ่มแล้วครับ
เอาสักสองแสนเหมือนเดิมแล้วกันอ่ะเป็นสี่แสนแล้วกันอ่ะ ก็ได้อยู่นะลุงสี่แสนเนี่ยมันก็โอเคนะ
โกเรสกา
ถ้าลุงจะเล่นตาละสิบล้านล้านก็ได้นะแต่ลุงรอเอาชาติแบบชาติหน้า ปีหน้าเลยอะแต่ถ้าลุงเอาตาละสองแสนเนี่ยวันนี้ลุงได้นะลุงคิดดู
แรเนอร์
แบบจ่ายกับแบบแบบบิดอะลุงก็เลือกเอา
โยนบอลมา
แต่ว่าตอนนี้ก็ ขอแล้วกันนะ ไปโรนโด โรนโดไป
เป็นการ
โรนัลโดสู้
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากโรนัลโดทำประตูได้อย่างเฉียบ
คริสเตียโนโรนัลโดโคคาโคล่าครับ โรนัลโดโคคาโคล่าผมเป็นไงฮะ
เป็นผู้นำตัวจริงแหละครับ
นี่โรนัลโดโคคาโคล่าเอาไปหนึ่งเม็ด
ทางการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิงประตูแบบนี้
ก็เป็นลูกสำคัญที่มาจากคนสำคัญของทีมนะครับ
มาแค่นั้นแหละ เป็นไงไหนสัตว์กูบอกแล้วถ้ากลัวจริงอะ
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
โรนัลโดโรนัลโดโคคาโคล่าผมนี่ขนาดไม่มีโค้ดนะ นี่ไม่มี first touch นะครับผมบอกไว้ก่อนถ้ามี first touch คือตายห่า ไปหา first touch ก่อน
โฮเซ่
เนี่ย
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
เป็นคนดูผมผมต้องเอาผมต้องแบบเล่นให้ตึงมือแล้วตอนนี้
แวร์เนอร์
คือเรายิงก่อนหนึ่งศูนย์แบบนี้แล้วอะ เราจะให้เขายิงไม่ได้แล้วอะตอนนี้เราต้องต้องเมมแล้วอะ
มัตเทอุส
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้วโอกาสมาเก็บไว้หมดแล้ว
ไม่มีโอนาน่าประตูที่ดีที่สุดของแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วลุงไปเอามาจากไหนไอ้รามเนี่ยไอ้รามปีเนี้ย
ตีเอง
โทนี่โครส
ใช่เหรอไม่เชื่อหรอก
ใช่
โกเรตซา
ไม่เชื่อหรอก
จริง
ซื้อเอามาแต่กูดูทรง ซื้อร้อยซื้อร้อยคนดูซื้อร้อยแบบนี้ซื้อร้อย
คืนบอลมาที่โทนี่โครส ได้โอกาสแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยส่งมายิงแบบอย่างนี้
ทำประตู สวยงาม
เล่นนานด้วยไม่ได้เหรอคนเนี้ยเล่นเล่นนานไม่ได้ต้องต้องแบบ
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับ นิ่งอย่างภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
กิ๊กกันหน่อย เล่นนานไม่ได้ ส่งอยู่นั่นแหละ
ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง
นั่งเล่นข้างๆแถวกูแถวร้านเกมสมัยก่อนนะกูบอกเลย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ยิงได้เฉียบขาดรอดแล้ว
วันนั้นเฮ้ยโอนาน่าโอ้โห super save จัด นี่อ่ะ เจสซี่ลินการ์ดและเจสซี่ลินการ์ดและส่งมาให้กับซานโชและ
ซานโช
ซานโชและเปิดไปให้คริสเตียโน
ยัดเข้าไปได้เลย
โรนัลโด
อย่างสวยงาม
โรนัลโดโคคาโคล่าครับ เป็นไงครับ
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เป็นไงเอาอีกเม็ดเดี๋ยวเอาอีกเม็ดเดี๋ยวผมซูเลยคนดูเดี๋ยวเอาอีกเม็ดแล้วเราซูเลย
จังหวะที่เรียกว่าทางขวาเนี่ยขวางตลอดเลยครับ
โรนัลโดซูมาละสองหนึ่ง
เป็นการเปิดเกมที่อันตรายจริงๆนะครับแล้วดูครอสของเขาที่มีเป็นอาวุธ
ไปไหนอะไปไหนอะนมไปไหนอะนม
โฉบแทรกเข้ามาโขกหน้าอย่างเด็ดขาดจริงๆครับ
ไปไหนอะนม
กะจังหวะขึ้นโขกได้ดีจริงๆครับลูกนี้แล้วก็โหม่งได้อย่างแข็งแกร่ง
เนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยอย่าล้มดิเออลุกขึ้นมาแข็งแกร่ง
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ย ชอบโดนเข้าบอลด้านหลังว่ะ
รอยส์
เอาแบบแผงกำแพงรถบัสละไม่ไหว ต้องเล่นกำแพงรถบัส
แวร์เนอร์
พวกเขากำลังเข้าสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับคว้าไว้ได้
ไม่เป็นกำแพงรถบัสนี่กองหลังมันน้อยเขาชอบมายิงผม มาดิโอนาน่าครับ ลุงนี่ประตูที่เหนียวที่สุดในแมนยูจริง ผมมาพูดเล่นกับลุงไหมเนี่ย
โกเลสกาโอกาสมาถึงแล้ว
ลุงก็ยิงดิโอนาน่ามันเอาให้ลุงหมดอะ
หยุดดีมาก
ไม่รู้สึกว่ามันจะเข้าเลยลูกเมื่อกี้คือผมไว้ใจโอนาน่าไง ไว้ใจเขาไง
เนเน่ โคลเซ่
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
มาเลย รับไว้ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้
แรชฟอร์ด
ตั้งรับไว้
มาลาเซีย
เอฟเอฟอ่าเอฟ ยึกยือ เฮ้ยไหวเปล่า
แม็กโทมิเน่
เอฟ เอฟ เอสซี่ลินกาและโรนโดอุ้ย
ลินกา
อุ้ย
เขาดักบอลได้ทำให้
โอ้โหเกือบได้โดเมื่อกี้
คู่แข่งเสียการครองบอล
ถ้าได้คือซวยอ่ะ
ส่งไปมา
ถ้าได้คือเขาซวยอ่ะ ไม่มีหรอก ราฟาเอลวาราน
วาราน
ลินการ์ดและซานโช
แม็กโทมิเน่
โรนโด อุ้ยโอ้โหมึงส่งอะไรวะ
โทนี่โครส
โอ้ไอโด แม่งรอยิงอย่างเดียวนี่หว่าโดรอโดปีผมมันรอยิงด้วยดิตัวเนี้ย
คืนบอลมาที่โทนี่โครส เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
ไม่มีอ่ะ มันจะทะลุไปไม่ได้หรอกถ้ามันมีเนี่ย มาเด
ได้โอกาสแล้ว
นักเตะตัวตัวตัวอะไรอ่ะครับลุงผมจะได้ไปซื้อครับตัวอะไรครับ
มีการกลับคืนสู่เกมมาแล้วแต่โอ้โหไม่น่าพลาดเลย
ผมไม่ได้บอกลูกบอกหลานบอกคนดูว่าอย่าหาซื้อมาเล่นเรื่องตัวอย่างนี้
ถ้าเกมนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ เขาคงต้องหันมาโทษตัวเองจากจังหวะแบบนี้แหละครับ
เนี่ยเฮ้ยโอ้ละชี่
เป็นการ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ละชี่
ลูกนี้ผู้รักษาประตู้กระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ละชี่โอ เชี่ยเอ้ยไอ้ละชี่โง่ ไม่เป็นไรลูกเปิดเราก็มีสูตรของเราอยู่อ่ะ
โคลเซ่
โดนสวนกลับมาเฮียเอ้ย รอสไลด์มันก่อนเลยเนี่ย เฮ้ย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเฮียอะไรโอดาน่า
ลูกนี้งานง่ายสำหรับผู้รักษาประตู
มาเด้ เอ้ยขึ้นไปขึ้นไป เย้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ yes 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 ตรงนั้นแหละเอาหมดเลยนะเฉย
พักครึ่งแล้ว
อะไรอย่ามาฟักงง
เริ่มช่วงครึ่งหลัง
คริสเตียโนโรนัลโด
สวัสดีครับลุง
ซานโช
นี่ผมก็ชอบลุงเลยว่ะถ้าลุงเล่นแบบเนี้ยเอ้า เฮ้ย
โทนี่โครส
คืนบอลมาที่มาโคลอยส์ เป็นการโอ้โหยิงลูกนี้
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย
เสมอกันอยู่
โอ้มันต่อบอลแบบอย่างนี้มาเลยด้วย
นั่นคือสกอร์ที่เท่ากัน
อะไรวะ โอ้กูโดนต่อบอลมา
นี่เป็นประตูที่สองของเขาในวันนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้ ตีเสมอได้อีกครั้งต้องบอกว่าเป็นเกมที่กลับไปกลับมาเลยครับ
รถติดขัดส่งแบบติดขัดจัดอะ ตัวมาโอ้โหไอ้เหี้ยน่าจะเล่นก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
โทนี่โครส โกเรสกา แรเนอร์
คืนบอลให้กับเพื่อน
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
<laughs> เขาได้ยินเราแน่ๆเลยพลิกฟอร์มขึ้นมาได้
ซานโช
มือก่อนตึงมือก่อน เอ็มก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เข้าบอลอย่างแรงเลยนะ
โกเรสกา แรเนอร์
ชอบแทงโดนทะลุชิบหายเลยทีมลุงมันจะแทงทะลุอะไรขนาดนั้นวะ
โยนบอลมา
ลูกชอลุงหมงเปิดหมงยากอ่ะลูกชอ
โทนี่โครส ลินกา
ส่งคืน ฟานเดอร์เบก
เนี่ย เนี่ย
นินจา
เจซี่ลินกาโดอุ้ย
ลูกยิงที่คมกริบบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
อุ้ยกลัวแล้วนั่นน่ะ
อะไรอะเฉยๆไม่รู้ว่าจะเข้าเลยไม่คิดว่าจะเข้าเลยอ่ะ
กูบอกเลย เฉยๆอะไรครับเฉยๆอะไรอ่าถ้าดูถูกแบบนี้ก็ คุยกันหน่อยถ้างั้นนะคุยกันหน่อยคุณเอ็ดรีเบิร์ต นี่อ่ะอุ้ย เปิดเตะด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยฟาว ฟาวดิโอ้โห
เปล่าอะไร
มาเทอุส
จานอะไรอ่ะมันมันผลักผมล้มอ่ะ
เฮีย
แรเนอร์
อะไรวะฟาวไม่เป่าอาจารย์
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แล้วแม่งมาอย่างนี้อีกแล้ว
แฮตทริก
โอ้
นี่คือประตูที่สามเป็นวันที่เขา
อะไรวะ ตัวเหี้ยแหละมากุร้อยไอ้ควายเอ้ยเหี้ย
สมบูรณ์แบบจริงๆครับ พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
เออโดนอีกแล้วกู
โอ้กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
อะไรวะเจสซี่กู
สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
ให้มันได้ยิงหน่อยดิเฮ้ย
ตอนนี้ก็หายใจรดต้นคอที่สามประตูต่อสอง
เบียดอะไรขนาดนั้นอาจารย์ เบียดแบบเหมือนกาวเป็นเอาตายอ่ะ เคยเบียดมาก่อนหรือไงว่าเกิดมา เฮ้ย ถ้าแทงไม่โดนนะเมื่อกี้ เจสซี่จับบอลอย่างนั้นได้ไง
มัตเทอุส
คืนบอลมาที่โทนี่โครส ลูกนี้บล็อกได้ดี
มาดิสัตว์มาดิเหี้ยมาดิ คุยกันหน่อยอ่ะ
แรชฟอร์ด คริสเตียโนโรนัลโด
อุ้ย อู้ทะลุแล้วเมื่อกี้ทะลุแล้วเมื่อกี้คือไปแล้วอ่ะ
ทะลุไปไหนอะทะลุไปไหนอะ
เนี่ย เนี่ยรู้ไหมอยากรู้อยากรู้ไหมล่ะ เนี่ย
โอกาสมาถึงแล้ว
เนี่ยทะลุอย่างนี้ไง
ลิซ่า
เจสซี่ลินการ์ดครับ มานี่แหละตำนานแมนยูของแท้ เนี่ยเจสซี่ลินการ์ด
แม้ว่าจะตกเป็นรองแต่พวกเขาก็มาตีเสมอได้
รออะไรครับแบกว่าคนดูแบกไหมเจสซี่ลินการ์ดผมแบกไหมผมบอกแล้ว
เป็นช่วงเวลาที่พิเศษเลยแหละครับ พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเกมนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันจากนี้ไปอาจจะได้เห็นเกมพลิกล็อกก็ได้นะครับ
ที่ถูกแล้วที่ซื้อมา
นินกา
เฮ้ยฟาวดิเออฟาวดิเออไอ้อ้วนเนี่ยก็ชนอย่างเดียวเลยตัวอะไรวะ
อาจจะเป็นการแจกใบ
แม่งชนไม่หยุดเลยมันเป็นบ้าอะไรอ่ะ โรโดอุ้ยอุ้ย
เขาดักบอลได้ทำให้
โรโดซูเลยนะเมื่อกี้คือถ้าเข้าคือซูเลยนะ
คู่แข่งเสียการครองบอล
อะไรมโนอะไรอะไอ้เหี้ย
โคเซ่
แทบจะไม่เสียบอลเลยครับในเกมนี้
สองถ้าเข้าเม็ดที่สามคือโรนโดซูเลยนะ โรนโดเอาไปสองแล้วอ่ะ
แรเนอร์
ไม่มีหรอกที่จะมายิงได้ ยากว่ะ เอาดิเอาดิ
ต่อส้นอย่างเหนือชั้น
เนี่ย
ไม่มีใครครองบอล
อะไรอะ ไอ้เหี้ยนี่จะเอาเสมอเหรอไอ้สัส
ก็เตะเตะ เตะทิ้งไปก่อนสาวไม่ใช่มันกด
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
คนเรามันก็เขาเรียกว่าแรดฟอร์ดมันต้องการที่จะเคลียร์ความเสี่ยงครับ
อีกสามนาทีสุดท้ายของเกม
เสมออะไร เสมออะไรครับไม่มีอยู่จริงหรอก คือนักเตะเขาต้องการที่จะเคลียร์ความเสี่ยงออกไปครับ
ลูกนี้ทุ่มโดยฟิลิปลาม
บัวเต็ง
เฮ้ย
โกเรสกา
เฮ้ยไหนล่ะจ้า
ผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายว่าต่ออีกสามนาที
จานเปาจานเปา จานเปาจานเปาหมดเวลาแล้วจานเฮ้ยจานจานเฮ้ย เฮ้ยจานจานแม่งแบบนี้โอ้
ลูกนี้ได้ยิง เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
ย มันไม่เป่าไอ้โง่เอ้ย สามนาทีบ้านพ่อมึงอะเป็นชั่วโมงเลย
จะหมดเวลาอยู่แล้วพวกเขาคงประคองประตูที่นำอยู่จนจบเกม
กูโดนอีกเนี่ย
เวลายังไม่หมดก็จริงแต่อาจจะเหลือไม่มากพอให้เอาคืนได้ง่ายนักแล้วล่ะครับสำหรับฝ่ายที่ตามหลัง
โอ้โดนเลยเหี้ย หวยน่าเบื่อ
โอ้โหนี่อาจจะเป็นประตูแห่งความทรงจำ
โอ้หมด แต่ลุงก็ชนะผมได้แค่ลูกเดียวลุงก็รู้ไว้ว่าลุง
แต่กูก็ไม่เคยแพ้มึงนะ กูก็ไม่เคยแพ้มึงนะ
คือเอาง่าย เหมือนฝีมือเขากับผมมาสูสีกันด้วยแค่ผมไม่มีโค้ชโรนลโดผมไม่ได้ใส่โค้ช ไม่ได้ใส่ first touch ครับ ถ้าโรนลโดผมมี first touch คือสวย สวยเลย
มึงมาซื้อเลยมึงมาซื้อเลยไอบอล
ซื้อตัวอะไรครับซื้อตัวอะไรหรอ
โอบาเมยัง โอบาเมยัง
เออไม่เอาอ่ะอุปยางเจ็ดแสนอาคุณได้สี่แสนนะครับ
ไม่มีอะเด็กสี่แสนอะ
คุณได้สี่แสนนะครับคุณเอสรีเวิร์สคุณต้องเอาตัวสี่แสนมาให้ผมดึง
การกูอันนี้ไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ได้ถ้าถ้าเป็นสี่แสนนะผมดึงให้ได้เลย
เอาไว้ก่อน แต่มึงไปฝึกมาเยอะๆตัวมึงกระจอกอะไม่ได้เก่งเลยอะ
เอาก็ผมทำแมนยูไงครับลุง
มันเกาะกระจอกเกินไอ้บอล
มันเป็นทีมที่ผมรักครับทีมที่ผมรักต่อให้กระจอกผมก็รักมัน
แต่กูก็ไม่ค่อยแพ้เลยนะชุดแชมป์กูอะ
แต่ผมพูดตรงนะทีมเยอรมันลุงอ่ะโคตรกาก จริงๆ
แล้วมาชนะมึงได้ไงอะ
มันมี มันมันไม่มีควายที่ไหนเล่นกันหรอกเยอรมันอ่ะ
แล้วกูชนะมึงได้ไงอะ
ก็เพราะว่าผมไม่อยากเอาชนะลุงไง ถ้าผมอยากเอาชนะลุงมันมีเหรอที่ผมจะไม่ชนะ คนดูเขาก็ดูออกกันอยู่
ก็นั่นแหละเดี๋ยวให้ เอฟ ซี มึงตัดสินเอาแล้วกันว่ากูชนะมึงได้ไงไปละไปละ
โอเคครับลุงโอเคครับ
Sound muted.
เฮียวันจริงๆอะ อะไรของมันนั่นน่ะ